นายสารัตน์ประธานบริษัทกัฟนะคะก็ได้นำมูลนิธิกัฟนะคะบริจาคเงินจำนวน 41 ล้านบาทเนี่ยให้แก่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดสระเกศนะคะ ซึ่งการบริจาคเงินให้แก่โรงเรียนเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็คือจะได้ลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่านะคะแต่ถ้าบริจาคให้แก่วัดธรรมดาเนี่ยก็จะลดหย่อนภาษีได้แค่เท่าเดียวนะคะ ซึ่งตามเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามูลนิธิกัฟนะคะเป็นผู้บริจาคเงิน 41 ล้านบาทเนี่ยให้แก่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดสระเกศนะคะซึ่งแอดมินตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะคะ มูลนิธิ เสียภาษีจากฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายนะคะดังนั้นเขาจะไม่มีประโยชน์ทางภาษีอะไรเลยนะคะถ้าตัวหลักฐานใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยออกมาว่าเป็นมูลนิธิกัฟเป็นผู้บริจาคนะคะเพราะว่ามูลนิธิเนี่ยเสียภาษีจากฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายนะคะดังนั้น เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่บริจาคนะคะเป็นบริษัทกัฟนะคะเพราะว่าบริษัทเนี่ยสามารถที่จะนำเงิน 41 ล้านบาทตัวนี้ที่บริจาคให้แก่โรงเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ย ไปลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่านะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีทุกท่านในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนอกจากภาษีและความตาย